ท่าคันโทวาไรตี้นะครับ มื้อนี้ก็สิมาทำโต่งซิ่งนะครับ โต่งดักปลา หรือว่าโต่งซิ่งนะครับ ที่ได้คิดค้นขึ้นเองนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมี อันนี้คือถังน้ำกินที่มันเสียแล้วนะครับเนาะ ถังน้ำกินเรามาตัดทั้งใต้ออก แล้วก็มาตัดทั้งบนออกนะครับเนาะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นกลมๆ แล้วก็เราก็จะมีสว่าน สว่านใส่ดอกเจาะนะครับ แล้วก็มีเชือก แล้วก็มี
จากนั้นเราก็พับผ้าดางนะครับ ให้มันเป็นข้างในเหลือประมาณ 50 เซนนะครับ เราจะเอาไว้ด้านในนะครับ เพื่อที่จะเฮ็ด <coughs> ง่า เขาเอิ้นว่าง่านะครับ เอาพับเข้าไปด้านใน ด้านในประมาณ 50 เซน แล้วก็ด้านนอกปล่อยยาวเลยนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เราก็จะ นี่ข้างในครับ ข้างในเป็นแบบนี้ ไว้ที่จะเฮ็ดดัก เวลาปลาเข้าไปแล้วบ่ให้ปลามันแล่นออกมาได้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ยางมัดข้างบนไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้มันเคลื่อนนะครับ ใช้ยางมัดซะก่อน แล้วก็เราก็เช็คเบิ่ง ดึงเบิ่งนะครับเนาะ จากนั้นเราก็จะใช้เชือกนะครับ เชือกมัด มัดผ้าดางเขียวนะครับ ให้มันติดกับถัง เพราะว่าถังตรงนี้นี่มันจะเป็นร่องนะครับ มันจะเป็นร่อง เราจะมัดตรงร่องพอดีนะครับ มัดเชือกตรงร่องพอดี เพราะว่าหม่องหลางมันจะเป็นหม่องนูนกับตรงร่อง เราก็จะมัดตรงร่อง มัดแน่นๆ นะครับเนาะ ครับ เราต้องมัดให้แน่นๆ นะครับ ตรงนี้ เวลาน้ำมาไหลผ่านผ้าดางเนาะครับ มันจะบ่หลุดเนาะครับ ตรงนี้มัดให้แน่นๆ นะครับเนาะ หลังจากที่เรามัดแน่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เข็มหยิบข้างในก่อนนะครับ หยิบตรงที่มันเป็น เขาเอิ้นว่าง่ามันเนาะครับเนาะ หยิบข้างในมันซะก่อน เย็บข้างในง่าที่เราจ่งไว้ประมาณ 50 เซนนะครับเนาะ 50 เซน เย็บจนสุดเลยเนาะครับเนาะ เย็บมาเรื่อยๆ จนว่าสุด จากนั้นเราก็ ถ้าเราเย็บตรงนี้สุดแล้ว เราก็จะมาเย็บทางนอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าง่านี่สำคัญ เวลาปลาเข้าไปแล้วนี่ มันเข้าได้ครับ แต่มันจะออกบ่ได้นะครับเนาะ ตรงนี้จะเย็บมาเรื่อยๆ ครับ หลังจากที่เราเย็บง่าข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเย็บง่าข้างนอก บ่แม่นง่านะครับเนาะ เราก็มาเย็บตรงข้างนอกนะครับ เย็บจนสุดเลยนะครับเนาะ เย็บมาเรื่อยๆ จนสุด พอเราเย็บมาจนสุดแล้วนะครับเนาะ แล้วเราก็จะใช้เชือกมัดยุ่มเลยตรงปลายมัน มัดยุ่มไว้ จากนั้นก็เราก็มาเจาะรูข้างหน้ามันนะครับ เพื่อที่เราจะเจาะข้างใต้กับข้างบน เพื่อที่เราจะเอาไม้เสียบลงมาขัดไว้นะครับ บ่ให้น้ำพัดไปนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับนะ เดี๋ยวจะไปใส่ให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือมาฮอดหม่องใส่แล้วนะครับเนี่ย เราจะใส่ลักษณะนี้ ใส่ตรงทางน้ำไหลเลยนะครับเนาะ เราจะใส่ไม้เสียบลงไปหม่องที่เราเจาะรู เสียบทะลุลงไปเทิงข้างบนข้างล่างลงไปเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับเนาะ แล้วเราง่ายๆ ครับ แล้วเราก็มันจะมีน้ำไหล เราก็จะเสียบตรงหม่องน้ำไหลนี่ไว้เลยนะครับเนาะ เสียบลงไปจนถึงดินนะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยผ้าดางลงไปในน้ำเลยนะครับ ปล่อยผ้าดางลงไปให้น้ำไหลไปสะดวกนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้เสียบตรงผ้าดางเขียว มัดไว้จักหน่อยนะครับเนาะ มัดไว้จักหน่อยให้มันตึงๆ จากนั้นเราก็จะมาเบิ่งตรงง่านะครับเนี่ย ตรงง่าเราจะยกขึ้นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราจะเอาไม้มาเสียบตรงง่านะครับ ให้ตรงง่ามันยกขึ้น เพราะว่าตรงง่าข้างในเราเฮ็ดให้มันสูงกว่าตรงผ้าดางเขียวข้างนอกนี่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เวลาน้ำไหลก็ให้มันโตนลงนะครับ ให้มันเป็นคล้ายๆ น้ำตก ไหลไปง่ามันจะเป็นน้ำตกลงไป ปลาก็จะตกลงไปในผ้าดางเขียว จากนั้นมันก็จะย้อนคืนมาบ่ได้นะครับเนาะ ปลา แค่นี้ครับ ง่ายๆ ครับ อันนี้คือเสร็จพิธีนะครับเนาะ อันนี้คือเสร็จพิธี จากนั้นเราก็จะไปหาไม้มาปกเนาะครับ ปกเพื่อที่บ่ให้ปลามันอยากอายนะครับ เวลามันจะเข้ามาย้านปลามันจะอาย เราก็จะปกไว้ อันนี้คือขั้นตอนการใส่ก็ได้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามายามอีกนะครับเนาะ ว่ามัน หลังจากที่เราใส่ไป ใส่ไว้ประมาณ 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับ ว่ามันจะถืกบ่นะครับ อันนี้เราใส่ตอนกลางวันนะครับ บ่รู้ว่ามันจะถืกบ่ เพราะว่าตอนเราใส่เราเห็นปลาซิวนะครับ มัน แล่นอยู่น้ำไหลนะครับ เราก็เลยมาลองใส่เบิ่งว่ามันจะถืกบ่นะครับเนาะ อันนี้เราบ่ได้ใส่ค้างคืนนะครับ เราใส่แค่ประมาณ 40 นาที ตามมาเบิ่งนะครับเด้อ ครับ หลังจากที่เราใส่ไว้ เราจะมาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่ามันจะถืกบ่ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันมีปลาซิวบ่กี่ตัวนะครับ เพราะว่ามันใส่ยามมื้อเว็นนะครับ ก็ถือว่าถืกอยู่นะครับเนาะ ก็เบิ่งแล้วก็ได้ปลาซิวประมาณ 20 ตัวนะครับเนาะ ก็เลยบ่เอาขึ้นมานะครับ ก็เลยปล่อยไว้ในหั้นเลยนะครับ มื้ออื่นเช้า